บรรยากาศตลาดพรเพชร
ค่ะในวันนี้นะคะมีสมาชิกที่เข้าตรวจประมาณ
จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องครับ
106 ท่านแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาแวะเบิ่งบรรยากาศตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารอีกเทื่อหนึ่งครับ พอดีพากันผ่านมาจาก จังหวัด นครพนมครับ มาแต่อำเภอธาตุพนมก็เลยมีโอกาสมาแวะ พามาชมสินค้าทางตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหาร มื้อนี้ เฮ็ดละโงกเด้อครับเฮ็ดละโงกหลายอยู่ ปาดติโต จังได๋น้อเพิ่น
สุดยอดเลยครับผม
สุดยอดบรรยากาศเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกครับทางนี้ เพิ่นล้างให้แล้วเด้อครับ200
พี่แหม่
นี่เด้นี่ไอ้เก่งเพิ่นล้างให้แล้วเนี่ย
พอต้นล่างก็มีบักหลายหนึงเลยครับแซ่ไปก่อนมันจังล่างง่าย
200 350
หรือเราล่างให้แล้วก็มีตัว
ไข่งามๆตุ่มๆตัวนี้ถุงเป็นกิโลป่ะครับ
โลหนึ่ง
โลละ
300
300 บาท
อู้เป็นไข่งามๆเลยนะขาว
โลละ 300 บาทครับ
คือกันบ่ครับผมมา300
สีเหลืองอะ350
อ๋อ
ที่ 350
สีเหลือง 350
เหลืองแบบไข่ นี่แบบเดียวกับเป็นต้นแบบ
มีทั้งไข่แล้วก็ตุ่มๆ
ว่ามันเห็ดฟางไงไข่โคโลโคโล
ค่ะผลเลือดออกมาแล้วนะคะ
เท่าไหร่เนาะพี่
350 บาทครับ
หมายเลขต่อไปนี้ค่ะของท่านผ่านเกณฑ์นะคะ
หัวขาว 350
หมายเลข 80 หมายเลข 83
ขาว300
เพิ่นมีหยัง
หมายเลข 85
เหลือง 350
ตลาดเพิ่นมีหยังกันเนาะครับ 300โอ้ยหมายเลขหยัง
หมายเลข 86 ยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ หมายเลข
อันนี้อันเหลือไอ้เหลืองนี่ 350บ่ครับ
88ผ่านเกณฑ์ค่ะ หมายเลข
ราคาดอกสีเหลืองๆมันจะแพงกว่าจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ
91 ผ่านเกณฑ์นะคะ หมายเลข
เอาทั้งทีเรา
95 ผ่านเกณฑ์ค่ะ
เพิ่นนั่นอิหยังก็ตรวจไวรัส
หมายเลข 96 ผ่านเกณฑ์ค่ะ
ตับอักเสบบีเพิ่นว่า
เพิ่นตรวจโรค
หมายเลข
แข้งล่าง
92 และ 93 ปลอดภัยนะคะ
ติดราคาชัดเจนครับอย่างละร้อยละร้อยโอ้เห็ดปวก
81 82 ผ่านเกณฑ์นะคะ
ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดเป็น
79
ของละ 100แต่ว่า
เห็ดปวก
78 ผ่านเกณฑ์นะคะ
เฮ็ดปวกนี่จานเท่าไหร่ครับ
29 ปลอดภัยค่ะ
จานละ 100เด้อครับเด้อ
จานละร้อยซ้ำเพิ่นติดราคาไว้งามเด้อครับ
84 ปลอดภัยนะคะ
จานละ
87 และ
100 บาท
ดอกงามๆ
89
แมงจิโป
เด้อครับ
ปลอดภัยค่ะ
มกับของละ100หลาย
มันใส่ขี้ให้แล้ว
แม่นพูดยังไง
จิปมแมงแข้งคอแมงแข้งข้าวสารครับ
ค่ะขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมายเลขดังต่อไปนี้นะคะ
บรรยากาศตลาดพรเพชรช่วงนี้ก็
ท่านผ่านเกณฑ์นะคะ
ถือว่าของปลาอาหารตามฤดูกาลเขามาหลายอยู่เด้อพี่น้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ B C
ไว้
และ 78 79 ปลอดภัยนะคะ
เอา ตัวนี้จะเป็นเห็ดปวกเห็ดปลูกนะครับ
29 ปลอดภัยค่ะ 84 87 89 ผ่านเกณฑ์นะคะ
เห็ดขมเห็ดขมยูคาเพิ่น ต้มให้แล้ว
92 93 ยินดีด้วยค่ะ
ต้มแล้ว 50 บาทครับ
ผ่านเกณฑ์ค่ะ
ในแมงจีรอจีปมมันเห็ดจานละร้อยละร้อยเด้อครับ หลายอย่างครับนานแล้วครับไปที่บ่ค่อยได้มาแวะทางนี้นะมื้อนั้นมาค่ำก็บ่ได้แวะครับ
น้ำยา เทสหมดแล้วนะคะท่านที่จะเข้ามา
มาอัปเดตอาหารมาอัปเดตแนวขาย
เอาไว้โอกาสหน้านะคะเอาไว้โอกาสหน้าคุณหมอบอกว่า
น้องงัวน้องควายด้วยครับกิโลละ 350
ตัวเทสหมดพอด
380น้องคีวาย
นะคะ วันนี้มีการตรวจคัดกรองไปแล้วทั้งหมด
เป็นน้องออก เห็ดขมพี่น้องครับเห็ดขมเห็ดยูคานะ
ประมาณ100กว่าท่านนะคะปลอดภัยทุกท่านยินดีด้วยนะคะทางตลาดก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ
ถุงละ 50 บาท เป็นต้มให้แล้ว แมงแข้ง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้ทุกท่านปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
ข้าวสารแอดมินบ่เคยกินดอกแต่ว่า เห็นหลายๆครับไปตลาดใดก็เห็นได้นะ แมงแคงข้าวสารหอยเดือกิโลละ160 บาท หอยเดือหอยหอมครับ สดๆเลย หอยหอมเพิ่นขายกิโลละ180 บาทหลายนะครับตลาดนี้ อ๋อตัวนี้แม่นบักหอยหยังบ่เนี่ย หอยปังหอยปังบ่ครับดากแหลมๆ ของป่าครับตัวนี้จะเป็นหอยหอมหอยเดือ ของป่าอาหารตามฤดูกาลครับโซนข้างหลังนี่จะเป็นโซนของป่าเป็นโซนอาหารตามฤดูกาลครับ
ค่ะสำหรับน้ำยาตรวจวันนี้ของคุณหมอมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะหมดแล้วนะคะเอามา100 กว่าชุดนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่
ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารก็เป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่มีของป่ามีอาหารตามฤดูกาล
ยังไม่ได้ตรวจไปตรวจอยู่โรงพยาบาลเด้อหัวหน้าเด้อ หมดแล้วจริงๆนะคะ
หลายอย่างหลายแนวครับ
ปลอดภัยนะคะทุกท่านนะคะ
สินค้าหลากหลายไปตามฤดูกาลครับ
ยังไม่ทุกท่านนะคะผลยังไม่ออกอีก
ช่วงนี้แมงแข้งจิกนะครับกับไข่มดแดงผู้ใดถามหาบ่มีแล้วนะครับตอน
สมาชิกท้ายๆของเรานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะปลอดภัยนะคะ
นี้จะเป็น
เราอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งผลค่ะ
ฮะ <laughs> ตอนนี้ แมงแข้งข้าวสารครับเพิ่นเอาไปตำแจ่วเอาไปอันนี้นะ แอดมินบ่เคยกิน
ทำให้แซ่บได้
บ่เคยกินครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินตำแจ่ว
ตำแจ่ว
อ๋อ
อันนี้มันจะหอมแห้งเด้
แม่นบ่ครับ
ถ้าตัวนี้มันจะหอมบอกออกมัน ถ้าตัวนี้มันจะหอมแบบมันแข็งไอ้จิกนะอันนี้นะ
ครับ แต่ว่ามันเป็นแมงแคงข้อบ่ครับ
บ่อันนี้มันแข็งจิก
เอ้า
อันนี้น่ะตัวอ่อนมันแข็งคออันนี้ตัวแก่มันแข็งจิก
อ๋อ อ๋อนี่บ่ครับมันแก่มันจะเป็นแบบนี้ติ
จ้าถ้ามันแก่มาก
ผมละว่าแต่ลูกไอ้แมงแคงข้อ
บ่ถ้าว่าอันนี้นะมันจะเป็นมันแข็งจิก
อ๋อ ครับ
ที่ตัวอ่อนเหลืองๆตะกี้นะ
ที่มีสีเหลืองสีเขียวนะเนาะ
อันนี้มันแก่แล้วเป็นปีกแล้ว
นี่แมงแคงจิก
ถ้าตัวนี้นะเป็นมันแข็งคออ่อน
อ๋อครับ ผมก็คิดแต่ว่ามันเป็นแมงแคงข้อนะ
มันเป็นตัวปีกมันแข็งคอ
อ๋อ ตัวนั้นคือตัวใหญ่มันเนาะ
จ้า
คือเพิ่นขายจังไดครับจานละ
กองละ100 ถ้าตัวนี้กอง50
กองละ 100 แม่เจ้ากินเป็นบ่
แซ่บได้เนาะ
แมงแคงข้าวสารเพิ่นว่า
ใส่ปลาแห้งจักหน่อย แม่นใส่ปลาแห้งจักหน่อยเวลา
เพิ่นกินเป็นบ่ล่ะแนวนั้น
ปลาขี้โกะน่ะปลาขี้โกะ
หึ เพิ่นเคยกินแต่แนวนี้
แซ่บ
เพิ่นว่าแซ่บมันหอมมันจะกลิ่นหอมกลิ่นอันนะหอมแฮง
ถ้าตัวนี้มันจะมันแม่น
เอาไปยุบกินหรืออะไร
ยุบกะฮักกะขัวแล้วก็ใส่
<laughs>
ยุบเลยแหละ
ไปยบกินโลดก็ได้
กินแห้งหวะ
ไอ้แมงแข้งนั่นนะ
มันก็คิ้วมันก็คิ้วคิ้วหอม
คิ้วหอม
แล้วเพิ่นมากินแห้ง
มันคิ้วหอม
ผมบ่เคยกินนะตัวนี้เพิ่นว่าแมงแข้งจิกครับ
หอมเนาะจะหมายความว่าจังได๋เนาะ
แต่ว่า
มันก็ตำ
ปกติจะเคยเห็นแต่ที่ว่ามันเป็นสีเด้อครับเป็นสีสีสีส้มสีเขียวสีหยัง
แล้วมีวัสดุแนวเนาะ
มีสีแนวจิโปมจิโล
อันไม่แข้งก็ที่สีเนี่ยบ่มีหรอกค่ะที่สีสีเขียวสี
เนี่ยเพิ่นว่ามันใหญ่เออผมก็ว่าเอ้ามันเปลี่ยน
มันแก่เป็นจังซี่ไม่แข้งอันสีก็บอก
แม่น
แข้งสี
แมงแข้งจิกเด้อพี่น้องครับ
พ่อนี่เป็นปีก
เป็นถุง
มันจะต่างกัน
มันใหญ่มากมันเปลี่ยนสภาพ
มีซุกแล้ว
ที่โปมเนี่ยขายเท่าไหร่
100คือกัน
จานละ100
เอาขี้ออก
เอาขี้ออกให้แล้ว
จ้า อย่างร้อยอันนี้50ลองมื้อกับตุ่มแล้วไม่ต้ม
กินบ่เรากินบ่ล่ะ
ไม่ยังจะลอง
ไอ้เพิ่นอยากลองบ่เพิ่นอยากลองแมงแข้ง
เอาแม่หนูเอา50 บาท
อ๋อ50 บาทก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไปลองเบิ่ง
อันนี้เลยครับจานเท่าไหร่
จานละ100
มันแต่ว่ามันกินหอมเพิ่นว่า
แมงแข้งข้อ
บ่อันนั้นไม่ใช่พริก
แมงแข้งจิก โตอันนั้นมันนะครับโตที่เขาเอิ้น
แถมให้น้ำ
อันนั้นนี่ยังก่อนนะแมงแข้งข้าวสาร
แม่นครับผมบ่เคยกินดอกแต่ว่า
เรียนคือกัน
สิซื้อไปลองเบิ่ง
ลองเบิ่งดูแล้ว
นี่เด้อพี่น้องครับนี่แมงแข้งข้าวสาร
อันนี้100อันนี้50
ได้หลายอยู่เด้อ
แมงแข้งข้าวสาร
50 บาทโอ้ได้หลายอยู่
บาทได้บางเยอะ
เพราะว่าเพิ่นว่าไปตำแจ่วนี่แหละ
อันนี้แมงแข้งยังก่อน
แมงแข้งจิกครับ
ที่มันเป็นสีเขียวสีเหลืองนั่นเอง
จานเท่าไหร่นะครับ
จานละ100
จานละ100
มันบ่กรุบกรอบเนาะ
ปลาย้อนเลี้ยงใส่ลายอยู่โอ้มันเฮ็ดงามแท้
นี่พอหนังนี่แกกระเสียบไม่ได้ว่า
จานละ100เด้อพี่น้องพูดบนจานให้ ปลายอนปลายอนตัวงามๆครับ ปลายอน งามขนาดเลย
ก็คือเรียกแบบสวยงามเลย เป็นโลโลเท่าไหร่ครับ
200จ้า
โล200
250
บางหม่อง250ปลายอน มันตัวใหญ่เลยตัวนี้เป็นปลาใส่ใหญ่เลยเด้อครับ
จานละ100เราก็ได้บักหลายตัวเด้อ แต่ว่าคืองาม
หน่อไม้ หน่อไม้หยังเนาะแม่คือมีขนๆบัดทางนี้ หน่อไม้ไร่บ่ครับ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ผู้เนาะ มันเกิดน้ำผู้น้ำเขาเด้อครับหน่อไม้ไร่
ที่ปอกได้เด้อนี่ จานละ50 บาทนี่ถ้าเดี๋ยวไปปอกเองก็ลองเบิ่ง เมื่อเราดันปอก
มันเป็นขนๆดำๆขนแบบ โอ้ขนเฮ็ดละโงกทั้งผลหลายนะ เฮ็ดละโงก เปียเห็ดละโงก หารอเบิ่งเห็ดก่อน หลายอย่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับ สินค้าอาหารตามฤดูกาลทางตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหาร 3 จาน 100 บาทฮวก 3 จาน 100มีฮวกมีเขียด เขียดโม่แห้งจานละ100ครับ ทอดกินกับตำบักถั่ว
อันที่ว่าอยู่คู่อันนั้น
ละโงกโลละ250 บาท เห็ดละโงกครับ
มันนี้เขาเจ้าก็
มีทั้งตูมทั้ง
เพราะว่านะหัน
ดอกตูมกับไข่ด้วยครับ
แท้จริงเป็นดินยายก่อนเลย
เป็นรวมๆหลายๆสี
เฮ้ยของพ่อยายก่อนดินก็
เห็ดปลวกก็มีเห็ดปวกเห็ดละโงกครับทางนี้เพิ่นขายอยู่ที่โลละ
มันเหลือจาก
250ประมาณครับ240 250 บาท ที่เพิ่นล้างให้แล้วก็มีเด้อนี่ โลละ300 บาทครับ
บัดนี้นะเห็นบ่ละอันที่
ปาดแมงดาเห็ดปวกแล้วเห็ดปวกก็มีนะ
บัดนี้มันยืดออกมาหา
คุณนะ
มันสิเป็นเหลือดินเล่า
เห็ดปวกเพิ่นล้างให้แล้วขูดขาให้พร้อม ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามา ชมเบิ่งบรรยากาศทางนี้ของป่าอาหารตามฤดูกาลหลายอยู่ครับ
ยายเอาของมาส่งให้เราเด้อเขามาเอาแล้ว
แมงดา
เป็นบ้านนอกไม่รู้จักอะไร
ถ้ามาช่วงเที่ยงๆนี่ก็ของยังหลายเด้อครับเมื่อนั้นผมมาจนบ่าย ประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมงเนี่ยของ ก็ยังหลายครับตอนนั้นก็จะเริ่มบางๆนะถ้า5 โมง 6 โมงแลงนี่ ของก็จะเริ่มหมดเลย ยังหลายครับตอนจะเป็นหอยยังบ่เนี่ยนี่หอยโข่งหอยโข่ง หอยโข่งหรือว่าหอยปังบ้านเฮาครับ แม่นแนวเดียวกันบ่บุ กิโลละ100 บาท ลูกใหญ่ๆหอยโข่ง ไปเดี๋ยวรอชมบรรยากาศทั้งพี่ทั้งกันครับ โอ้โหเห็ดไข่กล่องนะ เห็ดไข่เห็ดไข่200 บาท เนี่ยเรากำลังล้างเห็ดละโงก ของกินทางตลาดพรเพชรยังถือว่ามีหลายเด้อครับ ไก่บ้าน กลัวให้แล้วติดราคาชัดเจน บรรยากาศ ไป ชมบรรยากาศครับอาหาร หลากหลายตามฤดูกาลอยู่ ของป่าของบ้านเห็ดปลูก
ขยะ
สุดยอดบรรยากาศครับของขายอาหารตามฤดูกาลหลายอยู่พืชผักทางการเกษตรก็มีหลาย ปาดหน่วยใหญ่ๆ
170ก็มี
ปลานี่จะเป็นปลาแม่น้ำโขงครับ มีปลานางปลากดคั่งปลาโจก เดี๋ยวซอยนี่มันจะเป็นซอยติดกันกับพวกอาหารทะเลด้วยครับ จะเป็นปลาแม่น้ำโขงโอ้ยปลานิล แล่เนื้อให้แล้วแบบขาวๆเลยไหม ปลาทางนี้ปลาแล้ว
ไข่ป่า
ปลานาง ปลานางไข่ปลาปลากดคั่งปลาบึก โอ้มีสุปลาเลยครับ ปลาเอิญ
12 นาทีเด็กก็อยู่จะตาย
<laughs> ดีแล้วพี่ ปลาแม่นี่ยังเนี่ยเก่งโอ้ยตัวนี้ปลายังนี่
ไง
กด ปลาจีทุ ปลากดคั่งปลากดคั่งกดคั่งกดเครื่องเพิ่น
10 โลได้มั้งเนาะแต่ว่ามันอยู่ในน้ำนะครับว่า
รุ่น 10บวกอยู่ประมาณนี้แหละ โอ้คือวิบแวบแท้
เบื้องคุณไม่ได้ผู้ใด
ไฟวิบแวบวิบแวบในจังหน่อย
คือหยังก็ไอ้รุ่นถาม ดอกเหมยเหมือนเด้อน้องดอกเหมยเหมือนเด้อ
โอ้สมพ่อเพิ่นมาอยู่แต่แจนี่เนาะบ่าวต้นกล้าครับ
อาหารทะเลเลย
มายามใดก็แวะแต่อาหารทะเลโอ้ยโพดโพโพดโพมันแซ่บมันแซ่บ ร้านนี้แซ่บกว่าร้านอื่นว่าซั่นเถาะ
น้องดอกเหมย
สมพ่อเด้อ
เอามื้อนั้นมันถ่ายคลิปแล้วว่าจะลงอยู่เด้
ไปตุนไปอีกแม่นบ่
จะลงมื้อนี้ล่ะ
น้องดอกเหมย อาหารทะเลสด
น้ำจิ้มให้อ้ายเหรอบ่
โอ้ไฟวิบแวบวิบแวบเลย บ่ได้เอากล้องถ่ายครับพี่น้องครับใส่โทรศัพท์วิบแวบเลย ของขายเพิ่นก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับตลาดใหญ่ๆตลาดสะอาดพร้อมนะครับตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหาร มายามใดก็แวะยามนั้นครับ มากับทีมงานคือเก่าไอ้เก่งเคยอุบลพุ่นล่ะกับบ่าวต้นกล้า บ่ได้เอากล้องลงมานำครับเอาโทรศัพท์ถ่ายไฟวิบแวบเลย เอาคือสิเก็บบรรยากาศให้รับชมซ้ำนี่เด้อพี่น้องครับเพราะว่าภาพมันบ่ได้ภาพบ่สวยเพราะว่ามันมีไฟนะครับไฟแล้วมันก็กระพริบพร้อม พุ่นนะทีมงานจักเพิ่นซื้อหยังแหน่ มาซื้ออยู่เด้อมาซื้ออยู่เด้อบ่ได้ถ่ายอย่างเดียวเด้อครับพุ่นนะ เป็นจังไดครับปิด คลิปแล้วยังหั่น <laughs> โพดโพ โดดบ่ค่อยแดดบ่ค่อยร้อนปานใดครับมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่
โลดึงหมดนะ บ่ตัวนี้บ่มันมาตัวนั้นมันน้อยกว่า ตัวนี้อยู่ตัวนั้นน้อยน้อยเดียวนึงในกระปุก ร้อยนึงน้อยเดียวนึง เพิ่มอีก50 บาท
ถ้าเราปลาหมึกอันนี้โลละ
เจ๊มดเจ้า แล้วเบิ่งเจ๊มดตัวใหญ่ขึ้นตัวหน่อย
อิหยัง ปลารด
ฮะ
เขาจะ
ตัวใหญ่หน่อยขึ้นตัวใหญ่มาเบิ่งที่ละนี่
นี่อย่างเนี้ย
มีหยังก็สร้างเอามาเลย
ก็รถนะบ่
นาย
ยายก็เป็นโควิด
แล้วบ่ดีอ่ะ
หึ
นี่
ตำรวจ
บ่
หาแนวมือให้แม่แล้วกินเนาะ
ซื้อพร้อมกัน
เจ้าละบ่
เรื่องล่ะเอาอยู่บ่
เจ้าละ
ยังแล้ว
เนี่ยเราบ่อยู่นี่
ยัง <laughs> ยังทันได้ปิดคลิปติล่ะ
มานี่ผมถือกล่องให้มา
เจ้าแม่ปิดคลิปให้ข้อยแหน่
มานี่สิถือกล่องให้เบิ่ง ต้องปิดคลิปต้องเอาเจ้าของช่องไหม
แนวใดล่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ไส
ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารครับ
ตลาดอาหารป่าที่ใหญ่ที่สุด
ของป่า อาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ก็สิเป็น
เกือบเป็น ได้ฉากหลังรถสามล้อโดดมาครับ
ช่วงนี้จะเป็นเห็ดหยังก็เห็ดละโงกเนาะ
เห็นแล้วโงก
มีแต่
ไม่เสียยินผมบ่ล่ะได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยิน มีแต่เห็ดละโงกกับไอ้แมงแคงเนาะช่วงนี้เนาะบักหอยกับหอยหอมด้วยครับ
เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
เฮ็ดปวกก็มีเด้
โลเท่าใดฮะ เห็ดปวก
ละโงก
เฮ็ดปวก500 ผมถามอยู่
บ่เห็นบ่เห็ดปวก 300
ถาม 500ผมก็ถาม
ผมถาม300
แม่มันบ่แม่นหม้องเดียวกัน
บ่ผมถาม300
เครื่องหนึงบ่จักอันนี้โลนึง500 โลนึง 300อุ้ยจานละ300
โลนึง โลละ 300ผมถามน่ะ บ่แม่น
เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ
ไปเอา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เพื่อน
เอาละทัวร์ตัวนี้